ผมแค่ต้องการเปลี่ยนความคิดคนนะครับว่าแค่อยากมีซิกแพคนะครับเป้าหมายอยากมีซิกแพคนะครับฝึกที่บ้านก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องเข้ายิมนะครับผม ซึ่งจริงๆนะก่อนที่ผมจะมาทำเพจทำกลุ่มเปิดกลุ่มปิดนะครับทำเพจของตัวเองนะครับ ซึ่งตอนที่ว่าผมกลับมาเล่นโซเชียลใหม่นะครับก็คือแปลงร่างรอบที่3แล้วก็กลับมาเล่นโซเชียลใหม่นะครับก็คนจะไม่รู้จักผมนะครับคนก็คือผมอยู่ๆปุ๊บเอาผมเล่น Facebook มา3ปีนะครับอยู่ๆผมมาโพสต์ออกกำลังกายก็ ทีนี้ก็มีคนเขาเริ่มแขวะเริ่มอะไรผมครับนะซึ่งผมก็สู้มานะครับ จนมาเปลี่ยนความคิดคนว่าก็คืออยากมีซิกแพคนะครับฝึกที่บ้านก็ได้นะครับผมก็ได้เริ่ม train นะครับเพื่อนจาก Facebook ก่อนนะครับ ก็คือประมาณ4คนแล้วก็เปิดรุ่นแรกในกลุ่มปิดนะครับแล้วก็ train กันนะครับหลังจากนั้นก็เปิดรุ่นที่2นะครับก็ในกลุ่มใหม่นะครับผมสร้างกลุ่มใหม่นะครับ แล้วก็มาเปิดรุ่นที่3รุ่นที่4นะครับปัจจุบันรุ่นที่5ก็คือในกลุ่มปัจจุบันนะครับกลุ่มปิดนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับผมก็โดน เทรนเนอร์ท่านหนึ่งนะครับดูถูกนะครับผมนะครับไม่ได้เรียนมานะครับ อย่างงูอย่างนี้ต้องเรียนมาคือเขา เมื่อเขาเรียนมานะครับเขาก็จะคิดว่าเขาว่าเหนือคนที่ไม่ได้เรียนนะครับซึ่ง สำหรับผมนะครับผมบอกเลยว่า ผมมีประสบการณ์นะครับผมออกกำลังกายเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็กๆปัจจุบันผม41แล้วนะครับซึ่งการมีซิกแพคมันไม่ได้ยากเลยซึ่งเขาเป็นคนที่ว่าจุดประกายนะครับ ทำให้ผมนะครับทำเพจทำกลุ่มขึ้นมาแล้วก็เนี่ยครับก็แปลงร่างคนใหม่สำหรับที่คนที่เป้าหมายอยากมีซิกแพคนะครับ ซึ่งผมเป็นคนที่เกลียดการดูถูกมากมากตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับซึ่ง ทำให้ผมยิ่งบ้านะครับทุกวันนี้นะครับ ก็ตอนที่ผมกลับมาออกกำลังกายใหม่ๆนะครับก็ ตอนที่ผมกลับมาตอนนั้นผม36ปัจจุบันก็40 41แล้วนะครับ 4-5 ปีที่แล้วนะครับปัจจุบันนะครับคนที่ดูถูกผมคนนั้นนะครับ เข้ายิมด้วยซ้ำนะครับรูปร่างแทบไม่เปลี่ยนคือยังเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับผมก็ทำให้เขาดูเลยนะครับว่าการที่คุณนะครับไม่ได้รู้จักใครตัวตนของเขาจริงๆนะครับคุณอย่าเพิ่งไปดูถูกเขานะครับ ก็ผมยกตัวอย่างนะครับเหมือนกับผมกับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆที่เรียนมาตั้งแต่เด็กๆคุกคีเขาก็ไม่ดูถูกเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับเพราะเขารู้นะครับ ซึ่งอย่างเราอ่ะเป็นโนเนมนะครับคนอื่นก็เขาก็โนเนมเหมือนเราแบบเราสมมติว่าต่างคนต่างไม่ใช่คนดังซึ่งคุณรู้ไหมบางทีเขาอาจจะมีความรู้กว่าคุณก็ได้นะครับ ก็ผมเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ง่ายและก็ผมบอกเลยว่าผมจะทำไปจนวันตายนะครับเปลี่ยนความคิดคนนะครับและก็ตอนนี้เป้าหมายผมหลักคือผมจะหาผู้นำนะครับเพราะว่าผู้นำเท่านั้นนะครับ ที่จะก็คือเปลี่ยนความคิดคนได้นะเพราะว่าผู้นำคือคนที่กล้าแสดงออกนะครับ ซึ่งผู้นำในที่นี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำเพจนะครับ ผู้นำก็คือหมายถึงว่าการที่คุณนะครับมาช่วยคอมเมนต์ในกลุ่มปิดนะครับ จะถูกจะผิดก็ไม่ช่างนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้คุณมาช่วยคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมเห็นอะไรที่ว่าผิด ก็คือเดี๋ยวผมแนะนำเสริมอีกทีครับ คุณไม่ต้องกลัวนะครับ ผู้นำไม่จำเป็นจะต้องทำเพจนะครับ ขอให้แนะนำรุ่นต่อๆไป เพราะว่าอนาคตนะครับ เราจะมีรุ่น รุ่นใหม่เข้ามาเรื่อยแล้วก็ กลุ่มปิดเรานะครับ ผมบอกเลยว่ามันจะเพิ่มมาเรื่อยๆ แล้วก็ทีนี้ผมตอบคำถามคนเดียวนะ ผมตอบไม่ทันแน่นอนนะครับ ถ้าไม่มีผู้นำไม่มีแอดมินครับ